สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีบรรยากาศเช้านี้นะคะ ต้นอ้อพาทุกท่านมาอยู่ที่เขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาวันนี้ต้นอ้อก็มากับนะคะ พี่ๆกรุ๊ปทัวร์เหมือนเดิมนะคะ มา ที่ตรงนี้คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ คือต้นอ้อเดินทางจากนครพนม ออกจากนครพนมประมาณ 18 นาฬิกาได้ แล้วตลอดทางที่มาฝนตกแล้วมาถึงที่นี่ฝนก็ยังตก แต่บรรยากาศที่นี่สวยมาก เดี๋ยวต้นอ้อจะให้ดูความสวยงามของอำเภอสิรินธรเขื่อนสิรินธรนะคะ นี่ ตอนนี้ลูกค้าเราก็กำลังทานอาหารเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะพาทุกคน ไปดูบรรยากาศฝนโปรยปลายแบบนี้แหละอะ บรรยากาศฝนตกโปรยปลายแบบนี้ค่ะ คือแบบ บรรยากาศอะวิวมันสวยมาก แต่เสียดายที่แบบฝนตก ขอให้ฝนมันซาซาลงด้วยเถอะ เพราะว่าวันนี้มีทริปลงแพนะคะ ลงแพที่เขื่อนสิรินธรนี่แหละ นี่ทุกท่านดู ฝนตกอ่ะ ดูอีกฟากหนึ่ง ตรงนู้นก็มีที่พักนะคะ โอ้ สวยงามแบบฝนตกๆนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่เข้าลงแพกันนะ วันนี้เราจะลงแพนะคะ ลงแพล่องลำโดมนะคะ ล่องลำโดมน้อยสิรินธรนะคะ ที่สิรินธร โอ้ มีเรือหาปลาด้วย ดู เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เดี๋ยวซูม10ให้ดู ไกลมาก นี่ ก็เป็นบรรยากาศ แบบธรรมชาติอีกแล้วค่ะทุกคน คือต้นอ้อชอบมากๆเลยเวลาออกทริปแบบนี้นะคะ คือเราได้อยู่กับธรรมชาติ ได้พาทุกคนมาดูความสวยงาม แต่ว่าวันนี้ฝนตก ฝนตกต้อง save ตัวเองด้วยในการลงแพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเช้านี้คือจะไปทำบุญที่วัดก่อนนะคะ ที่วัดก่อนที่จะไปลงแพนะคะ ขอให้สายๆมาแดดออกด้วยเถอะ นี่เช็คกรมอุตุแล้ววันนี้น่าจะมีแดดออกอยู่นะคะ นี่สถานที่พักก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ที่พักตรงนี้เขาเรียกว่ามันจะเป็นแคมปิ้งค่ะทุกคน เดี๋ยวต้นอ้อจะพาไปดู มันจะเป็นแคมปิ้งนี่ จะเป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งค่ะ UR แคมปิ้งนะคะ ร้านทัวร์ของเราก็พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปทำบุญที่วัดนะคะ ที่อยู่แถวๆอำเภอสิรินธรนี่แหละนี่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะต้นอ้อก็ให้ดูความสวยงามของ เขื่อนสิรินธร นิดนึงเดี๋ยวตอนลงแพจะถ่ายให้ดูอีกเยอะๆเลยนะคะ ทีมงานก็พร้อมแล้วนะคะ